ได้พระเอกนางเอกมาเสริมทัพว่าไงนกก็เลยทักไปหาอ้ายซึ่งมันบังเอิญว่ามื้อนั้นอ้ายนกนะไปไปสังสรรค์กับกับป้าคือเขาเขาเขามาจากเมืองนอกอ่ะคือน้องอายก็เลยไปเล่นบ้านเขา
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหมือนเขากินสังสรรค์กันก็มีเครื่องเสียงเด็กคนนี้ก็เลยไปร้องเพลงแล้วทีนี้นกทักหาพอดีว่าอ้ายหานางเอกผู้งามๆเสียงดีๆให้อีจักคนเนี่ยนะอยากเอามาเสริมทัพก็สินะ
อ่า
เอาว่าผู้หนีมาสั่นเขาก็ถ่ายแบบซูมๆไปอ่ะน้องกำลังร้องอยู่น้องเลยบอกว่าเอ้าทำไมเสียงดีจังแต่ตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าเขาชัดนะ
ค่ะ
ครับก็เลยว่าเอ้าไอ้น้องคือเสียงดีเถอะจักปีแล้วก็ถามถามเล่นๆไปละว่าน้องสิบเอ็ดปีโอ้เสียดายน้องอายุหน่อยนี่ก็ว่าประมาณนี้แหละครับไงไม่มีสื่อเสียงได้เนี่ยนกก็ว่าประมาณนี้เพิ่นเลยส่งคลิปน้องมาให้อีกนะนกว่าเพิ่นเลยไปให้อีหลาหน่อยนี่อัดคลิปมาสองคลิปมาเลยแบบเห็นหน้าชัดเจน
ค่ะ
ส่งมาให้นกคือนกเห็นแววตาปุ๊บคือถูกชะตาแล้ว
อ่า
เพราะว่าเคยบ่นกับแม่อยู่ว่าอยากได้ลูก
อ่า
แล้วว่าอยากได้ลูกมึงก็หาแฟนสิ
เดี๋ยวนะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาหนาคือคือกันแถวบาทนี่
เออ <laughs> บัดนี้เพิ่นส่งคลิปมาซื่อๆน้ำตาไหลไหมครับทั้งๆที่ยังไม่รู้จักชีวิตเขา
เป็นเป็นคลิปอะไรคะ
เป็นคลิปที่น้องร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของพี่อุ๋งอิง
อ่า
คือเป็นคลิปที่ใส่ชุดนักเรียนร้องแต่แววตาต่างๆของเขาคือแบบทำไมเรารู้สึกรักเด็กน้อยคนนี้ไปโดยไม่รู้ตัวก็เลยถามว่าเป็นเป็นไปเป็นมายังไงนกเลยขอเบอร์โทรศัพท์โทรหาครอบครัวเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ โทรหาครอบครัวเขาเลย
คือพอพอรู้จักเรื่องราวคุณย่าเขาเล่าให้ฟังนกเลยแบบต้องหาเฝ้าไปแล้วล่ะต้องเฝ้าไปหาเขาแต่ไม่ไม่ได้มีความหวังอะไรมากว่าต้องโด่งดังอะไรขนาดเหมือนกระแสดีขนาดนี้ด้วยซ้ำพี่แตน
ค่ะ
คิดแค่ว่าอยากไปหาเด็กคนนี้อยากไปช่วยเหลือหรืออยากอะไรต่างๆเพราะเรารู้จักชีวิตน้องอะไรเงี้ยครับนกก็เลยกลับมาจากท้ายรายการของมาพี่หม่ำรายการอ่ะไทยรัฐอ่ะกลับมาจากท้ายรายการปุ๊บอ่าบ่ายเวทีก่อนขึ้นซ้อมแล้วนกก็ไปเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปหับไปหาเขาตอนนั้นเขาคิดว่าสิไปคุยไว้คุยไว้แล้วก็ไปบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะซอยลูกได้จังซี่นะครับก็ไปประมาณนี้ไปด้วยใจอีหลี
อืม ค่ะ
พ่อไปฮอดปุ๊บไปเห็นหมองอยู่หมองเศร้าไปเก็บของกลับบ้านกับพ่อ
โอ้
นกบอก
พูดอย่างนี้เลย
ไปเก็บของกลับบ้านพ่อเขาก็ดีใจเขาก็อยากมากับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เจอกันปุ๊บเขาก็วิ่งเขาก็วิ่งก่อนเลยนะพี่แตนโดยที่ไม่เคยเจอกันอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้แบบว่าเอ้าก็เลยล่าคู่เมื่อใดนี่ก็สิเออไปฮับเอาแล้วก็ไปเรียนหน้ามันสินะครับ
ค่ะ
แต่พ่อกันตั้งหันแหละครับพ่อมาหอดปุ๊บนกนกโพดชัวขามขึ้นเลยกระแสคือแบบเหมือนเหมือนก็เราก็ชื่นใจขึ้นมาทันทีว่าเรามองเห็นแสงสว่างใน
กระแสแรงมาก แล้วก็
ใช่ครับ
คนคนคนคอยให้กำลังใจน้องนี่เยอะมาก ผู้ใหญ่เมตตามากๆเลย น้องอ๊ะอาย หนูดีใจไหมลูกที่ได้มาอยู่กับพ่อนกลูก
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจ หนูรู้สึกยังไงที่ได้มามาอยู่กับพ่อนก หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ารู้สึกดีใจแล้วก็รัก รักคุณพ่อ
แล้วคุณพ่อ แล้วความใฝ่ฝันของน้องอ๊ะอายคืออะไรลูก
อยากเป็นหมอลำค่ะ
อยากเป็นหมอลำ อ๋อ แล้วใครเป็นคนสอนหนูร้องสอนหนูรำลูก
ไม่มีจ้ะ หนูร้องเอง
ร้องเอง เมื่อกี้เนี่ยอย่างกอลำเมื่อกี้ที่น้องเกริ่นมาเนี่ย คือเห็นพ่อนกบอกว่าน้องเนี่ยร้องตามที่ตัวเองอยากจะร้องเพราะจริงๆ
ใช่ครับ
ทำนอง
ทำนองเขามันมีแบบหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า ทำนองจะไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่
แต่ว่าน้องใส่เอกลักษณ์ความเป็นเฉพาะตัวของน้องไปซึ่งมันแบบ
ใช่ มัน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 มีเสน่ห์พี่แตน
มันพอดี อ่ามีเสน่ห์มาก
ครับที่แรกพ่อสงสัยอยู่ว่าเอ้าอีหล่าคือว่าไปจังสั่นแต่ว่าบัดพ่อฟังเขาร้องไปซะแท้แล้ว เอามันม่วนก็เลยปล่อยให้ลูกร้อง